มีสินทรัพย์นับล้านขั้นเศรษฐี มั่งมีโภคทรัพย์อสงไขย ปรารถนาจะได้ในสิ่งใด ขอให้สมหวังดั่งเจตนา ให้ราบรื่นรุ่งโรจน์ในการงาน บริวารมากมายไว้ปรึกษา คอยแวดล้อมปัดเป่าภัยไม่มีทา อารักขาพูนเพิ่มเสริมบารมี ให้ครอบครัวมั่นคงดำรงสุข นิราศทุกข์สุขเกษมมีศักดิ์ศรี มีความรักพูนเพิ่มเสริมไมตรี ให้ชีวีมีสุขสราญใจ ที่เจ็บไข้ให้หายมาลายสิ้น ทั้งกายยินสุขภาพจนสดใส จงมองโลกแง่ดีมีกำไร ชีวิตใสสะอาดปราบมลทิน ให้มั่นคงรักชาติศาสตร์กษัตริย์ ปฏิบัติประเสริฐเลิศทวิน ประพฤติตนเป็นคนดีของแผ่นดิน เป็นอาจินทั่วไทยใจสลาย
ดิฉันนางสาวณัฐนิสาศิลปชัย รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างมาก ที่ได้เป็นตัวแทนจาก Studio Academy ในการกล่าวขอบคุณท่านนายกสมาคมพัฒนาศิลปาชีพในวันนี้ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานรดน้ำดำหัว และร่วมอวยพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับทีมครูและนักเรียนทุกท่านในสถาบันนี้ และยังเพื่อเป็นการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามเอาไว้ ซึ่งสถาบันได้จัดขึ้นทุกปี ดิฉันขอถือโอกาสอันเป็นสิริมงคลนี้ ขออำนาจพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลประทานพร ให้แด่ท่านนายกสมาคมพัฒนาศิลปาชีพ จงประสบแด่สรรพสิ่งอันเป็นมิ่งมงคล มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดในสิ่งที่ชอบ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นๆทุกประการ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณแม่ดา หรือคุณครูดาที่เรารู้จักกันกับทุกคนนะคะครูดาคือผู้ให้อย่างแท้จริง ให้ความรัก ให้ความหวังดี ให้การดูแลห่วงใย และสั่งสอน จากเด็กน้อยในวันนั้น จนกลายเป็นผู้ใหญ่ในวันนี้ ผู้หญิงคนนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม และทำแบบนี้ทุกๆวัน ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับครูดาด้วยค่ะ
ก็ขอกล่าวหนึ่งกลอนให้กับท่านคณาจารย์นะคะนิดนึง สั่นนิดหน่อย ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ ขอน้อมนบระลึกคุณครูผู้สอน ที่ได้มอบความรู้ความอาทรพร่ำสั่งสอนอบรมบ่มศิษยาครูคือผู้นำทางและแนะถูกผิด คอยชี้ทิศให้เดินตามปรารถนาศิษย์ได้ดีอบอุ่นใจชื่นอุราขอวันทาก้มกราบมาบูชาครูขอบพระคุณมาก
และขอบอกว่าทุกครั้งที่กลับไปเมืองนอกและได้กลับมาเยี่ยมเมืองไทย ก็จะบ้านนี้ที่เขาเคยบอกว่าเป็นบ้านหลังที่สองใช่แม่จะแวะเข้ามาที่นี่ทุกครั้งและทุกปีจริงไหมคะ ค่ะตรงนี้ก็ประทับใจมากๆยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไงก็ได้ฟังตรงนี้แล้วนี่มันเป็นเรื่องจริง ซึ่งไม่ได้แบบเตรียมกันมาไม่ได้อะไรกันมา ก็เป็นเรื่องจริงนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้บอกต่อต่อกันไปก็จะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ใจดีพูดเพราะกับนักเรียนทุกๆคนเลยค่ะคือดิฉัน ประทับใจคุณครูทุกๆท่านแล้วก็คุณครูทุกๆคนมากค่ะแล้วก็ขอให้สถาบันแห่งนี้เป็นสถาบันที่ ดูแลเด็กนักเรียนตลอดไปนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณครูทุกๆท่านมากๆค่ะสวัสดี
ก็กวางก็มีพลังทุกครั้งที่เข้ามาในโรงเรียนนี้ แล้วก็คุณครูทุกคนก็เติมพลังค่ะ แล้วก็ จะตั้งใจให้ถึงจุดหมายที่เราตั้งไว้ค่ะ ถ้ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังค่ะ จะทำให้ดีที่สุดทุกอย่าง ขอบคุณค่ะ
เป็นหลักก็แบบเราทำอะไรก็ทำยากแต่มาอยู่ที่โรงเรียนก็คือเป็นตัวของเราเองเฮฮาแล้วก็มีความสุขค่ะ ก็ขอบคุณสถาบันนี้ค่ะที่ให้แบบว่า คือให้ชีวิตใหม่อะค่ะแต่ไม่ลืมค่ะยังไงก็ต้องกลับมาเรียนเทนเล็บอีกค่ะตอนนี้คือคิ้วจบไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
search ทางเน็ต บอกลูกชายว่าเอาสถาบันที่ดีที่สุดมีมาตรฐานที่สุดนะในประเทศไทยเลยนะลูกนะคะลูกชายก็ search ดูแม่นี่เลยครับ Eyebrow Studio Academy โอเคแล้วก็ดูข้อมูลนะคะจะได้เบอร์โทรศัพท์นะคะโทรเข้ามาหา Marketing นะคะคือคุณโอ ประทับใจแรกเลยนะคะคือประทับใจการตลาดของที่นี่นะคะคุณโอนะคะ แนะนำทุกอย่างนะคะทุกขั้นตอนนะคะทุกหลักสูตรของการเรียนที่นี่นะคะไม่ใช่ว่าจะมีแค่คิ้วนะคะจะมีสปาอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยเหมือนที่ทุกท่านนะคะได้ search ในเน็ตดูนะคะแล้วก็ประทับใจนะคะการติดตามของคุณโอตอนแรกก็จะแบบว่าเออผ่านๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยตัดสินใจนะแต่คุณโอได้มีการติดตามค่ะซึ่งตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เรื่องบริการอย่างเงี้ยคือบริการลูกค้านะคะในเรื่องของส่วนความงามการทำหน้าเนี่ยอยู่แล้วนะคะ ก็ประทับใจว่าเออมีการติดตามโอเคสถาบันนี้ ต้องพาเรานำพาเรานะคะไปสู่ความที่เป็นมือโปรมืออาชีพได้อย่างแน่นอนนะคะ ประทับใจที่สองนะคะหลังจากที่เราได้เข้ามานะคะก้าวเข้ามาในสถาบันนี้แล้วประทับใจที่สองประทับใจคือความสะอาดของโรงเรียนค่ะความเป็นสัดส่วนของห้องเรียนนะคะประกอบกับเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆอย่างเงี้ยที่โรงเรียนให้นะคะโอเคเลยนะคะประทับใจที่สามนะคะประทับใจเรื่องของคุณครูนะคะคุณครูนะคะ เข้ามาอุ้ยคุณครูหน้าเด็กจะได้เรื่องแล้วในส่วนของตัวเองคิดนะคะจะได้เรื่องไหมแต่ว่าคุณครูหน้าเด็กแต่ประสบการณ์ไม่เด็กนะคะประสบการณ์ของคุณครูทุกท่านเนี่ยมีเกินกว่าที่ฉันคาดคิดเอาไว้นะคะ
So personally, I would like to thank you very much to the teachers, okay, one by one. Sorry, I might pronounce their name wrongly, but uh, Thai massage Kru Nam. Okay, stand up. Sorry, I cannot hear you. More, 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 more. Clap your hands, okay. Uh, Kru T, is that okay? T, T, okay. Uh, facial and body spa, we have Kru Da, Da, Somo, right here, okay. And foot massage, Kru To, right here, right. <laughs> Good, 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 good. Okay, now sport, ballet, Swedish and hot stone, the, my teacher, okay, it's a Kru Yao. Where is she? Right there, beautiful smile. Nice, okay. Now lift it up. Okay, Kru Pang, Pang, is that how to pronounce? Sorry, Pang. <laughs> I told you I'm not gonna pronounce it very good, okay. Yeah. Okay, let me turn the page because it's hard for me to remember this place. And the wonderful teacher, therapeutic and Talkston, including herbal ball, it's Kru B. Where is he? Oh, nice. Wonderful teacher. And one more, Western Beauty is Kru Imi. Imi, Imi, Imi-chan. And the wonderful lady that she gave me a lot of support and help. You know, she even hit me. I was doing a Thai massage, the wrong leg. A big applause to Kru K, right there. Without her, we cannot be here. Okay, yeah, I like that. Yeah, hit me again. Okay. Now, do not forget, do not forget the wonderful crew and staff. Okay, the student care staff. Uh, I don't know if they are here. Oh, right there. Okay. Crew, huh? Huh? Okay. Huh? Yeah, right there. Okay. And we have Kru Point. Okay, yeah, good. And then Kru Tik. What is he? Right there. Okay. Okay, I, I think I got everybody. If I forgot someone, I'm sorry. Next year I will announce your name again. Oh, you understand what I said? Okay. So uh, I'm so happy to be part of this academy and learn massage because uh, one important thing giving massage to people is to make them feel good. And once they finish the massage, they're happy. And it makes me happy. So, you know, imagine you have a customer coming and please, and everything is like, oh.
Are you fine? Mm-hmm. I don't know, stress, you know, no speak. But after one hour, hey, I feel good. He makes me very happy. Thank you very much, and good luck to everybody. See you.
ตื่นเต้นไม่รู้จะพูดอะไรอะค่ะ ใจแค่ตุบๆเลยอะ ขอบคุณขอบคุณคุณครูขอบคุณครูทุกคนนะคะ ที่ แบ่งปันความรู้ที่มีให้ไม่ไม่ปิดบังเลยทุกอย่าง รู้สึกตื้นตัน อย่างมากค่ะ แล้วค่ะที่มาเรียนที่นี่เพราะเป็นเป็นคนชอบศิลปะเกี่ยวกับพวกเล็บมาก พูดไม่ออกขอโทษที่คุณครูมาก
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่ง
มีอะไรอยากจะบอกอยากจะฝากถึงคุณครูอยากจะบอกว่าเอ่อความรู้สึกที่ได้เข้ามาที่นี่อะค่ะ
ค่ะก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันนะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีเป็นอย่างมากนะคะ ก็ขอบคุณที่มีสถาบันดีๆนะคะ แล้วก็มีอาจารย์ดีๆ ให้ สถาบันนี้ก็เท่าที่เรียนมาคือทุกอาจารย์ทุกท่านนะคะ ก็ ให้การสอนให้การดูแลที่อบอุ่นแล้วก็ดีมากนะคะ แล้วก็ประทับใจในทุกๆอย่างที่ได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ สอนสอนอย่างเป็นกันเองค่ะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ยากเราทำเองได้ แล้วก็ มีความเป็นมืออาชีพและมาตรฐานนะคะ
ก็ตั้งแต่เข้ามาเรียนนะคะ ก็ประทับใจคุณครูทุกท่านเลย มีความเมตตาแล้วก็ ให้ความรู้ด้วยความเต็มใจอะค่ะ แล้วก็พอจบออกมา ก็สามารถกลับมาทบทวนเรียนได้ตลอดอะค่ะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องธุรกิจหรือว่าอยากเปิดร้านคุณครูก็จะแนะนำตลอดเลยอะค่ะ
ส่วนมากหนูจะไม่กล้าถามครูนะ แต่พอมาเข้าโรงเรียนนี้ครูเป็นกันเองมากค่ะ แล้วก็ เหมือน เหมือนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ มอบความรักให้ลูกศิษย์แล้วก็ลูกศิษย์ก็จะรับความรักนั้นกลับคืนมาแล้วก็ไปถ่ายทอดให้ อีก ที่คนเขาต้องการแล้วหนูจะไปเปิดที่นอร์เวย์ค่ะ หนูจะสัญญาเลยค่ะว่า สิ่งที่ครูถ่ายทอดมาเนี้ย หนูจะ นำไปปฏิบัติใช้ ที่ ธุรกิจที่หนูชอบ แล้วก็หนูสัญญาค่ะหนูจะเป็นอันดับหนึ่งของนอร์เวย์ให้ได้คอยฟังนะคะ
คุณครูอ่ะ ประทับน่าประทับใจทุกคนเป็นกันเอง แล้วก็ให้วิชาความรู้แบบเต็มที่อ่าฮะแล้วก็มีความรู้สึกดีอะค่ะ <laughs> มีคิดว่ามีความมั่นใจว่าเออถ้าจบออกไปแล้วเราสามารถทำเป็นอาชีพได้อะค่ะ
อยากจะให้คุณครูแล้วก็สถาบันน่ารักอย่างนี้ไปตลอดไปครับ ช่วยเหลือคนที่เข้ามาเรียนครับมากกว่ามองเห็นเป็นธุรกิจครับผม ตรงนี้ประทับใจมากจริงๆครับ
ประทับใจอาจารย์ทุกๆคนแล้วก็ความรู้ที่ได้มา คือทุกสิ่งทุกอย่างคือได้เรียนรู้จากที่นี่คือมัน Amazing มาก <laughs> ชอบชอบทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่ เรียนห้องแรกจนถึงห้องสุดท้ายค่ะ วันแรกก็รู้สึกว่าเก่งแต่ว่ารู้สึกว่า ท่าทางมันมันสวยงามมันเอ่อ ท่าทางนวดท่าทางการลงน้ำหนักมือรู้สึกว่าเออมันคล่องแคล่วมันรู้สึกว่าเออมันใช่เอาไปห้องที่สองที่สามที่สี่แล้ว จนถึงวันจะจบเออมันใช่ตัวตนของเราที่จะทำงานที่นี่ <laughs> ทำงานในการประกอบอาชีพในการนวดของเราต่อไป ค่ะ
ก็ดีค่ะมีความสุขแล้วก็แบบดูอบอุ่นดีค่ะ เพราะว่าไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน
ดีใจมากค่ะ แล้วก็ปลื้มมากกับครูผู้สอนทุกคนทุกท่านค่ะ รู้สึกดีใจค่ะได้มาร่วมในงานนี้ค่ะ
เราอยากจะฝากบอกอะไรถึงคุณครูถึงสถาบันของเราบ้างคะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณเอมมี่ค่ะ
อยากให้โรงเรียนอยู่แบบนี้ตลอดไปค่ะ อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้มาเรียนที่นี่เพราะเป็นโรงเรียนที่ดีมากๆค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยบรรจบ
ก็ใครยังตัดสินใจอยู่นะคะ
วาระครบรอบปีศรีใส
ก็ขอให้รีบตัดสินใจไม่ผิดหวังค่ะถ้าได้มาที่นี่ค่ะทั้งอบอุ่นและก็ยอมรับว่าดีมากๆค่ะ
ขออำนาจคุณพระ รัตนตรัย อำนวยชัยบันดาลประทานพร
ค่ะจบแล้วสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆค่ะ
Today, uh, great, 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 great ceremony for the Thai Massage and Spa Academy. Everybody looks so happy, you can see. Uh, good celebration, everybody doing very good jobs because we have very good and the best teachers. One more thing, one more thing. Uh, this academy is not number one on Thailand, it's number one on the world.
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียง